สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็ได้สั่งนะครับสักุไลนะครับที่ วัด ได้หลายรูปแบบนะครับ ก็ นะครับมัน present ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็โอเคจะประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ระบบไฟนะครับ นิ้วชี้ออกนะครับทำงานได้เหมือนเดิม นะ โอเคอันนี้คือเช็คสายไฟสายไฟไม่ขาดครับ โอเคเรามาเปิดไฟกันทดสอบก่อน โอเค นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มีไฟนะครับด้านนี้มีไฟนี่คือ L นะครับ N นะครับ L N N จะขึ้นสีเขียวนะครับ L มันจะขึ้นสีเขียวแดงนะครับแสดงว่าเส้นนี้เป็นสายไฟ อันนี้เป็นดินนะครับ เปิดสวิตช์ ปึ๊บ โอเค ก็ใช้ดีนะครับใช้ดีมากๆเลย เพื่อนๆช่างด้วยกันนะครับก็ กดสั่งซื้อนะครับใต้ตะกร้าได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ